ช่วงตอบคำถามความรู้เกี่ยวกับแพทย์แผนจีนไปกับหมอเฉิน
สวัสดีครับ ผมหมอเฉินจากศิริกุลแพทย์แผนจีนนะครับ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามเช่นเคย เกี่ยวกับในเรื่องของอาการปวดไมเกรน อาการปวดไมเกรนเนี่ยถ้าเราพูดถึงในเรื่องของทางแพทย์แผนจีนก่อนนะครับ ก็จะมีได้ค่อนข้างหลายหลายสาเหตุมาก ไม่ว่าจะเป็นจากภาวะในเรื่องของตัวกล้ามเนื้อเอง หรือเป็นปัญหาจากในเรื่องของตัวระบบภายใน ถ้าเป็นจากในเรื่องของปัญหาจากกล้ามเนื้อเนี่ยก็สามารถส่งผลมาจากในเรื่องของภายในได้ด้วยเหมือนกัน แต่ทีนี้ภายในเนี่ยมันจะเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างนั้น ก็จะมีได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่ๆละกันจากที่คนไข้เข้ามาหาเนี่ยก็จะมาจากสภาวะของทางความเครียดบ้างเนาะภาวะการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ หรือจะเป็นในเรื่องของภาวะทางเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร หรือเกี่ยวกับระบบกระเพาะอาหาร ก็สามารถเกิดขึ้นได้เหมือนกัน แต่โดยส่วนใหญ่ๆเนี่ยที่จะมาจากภาวะความเครียดหรือภาวะการนอนไม่ได้ ก็คืออาจจะมาจากภาวะที่ว่าลมภายในร่างกายเนี่ยมันตีขึ้นเยอะเกินไป หรือภาวะความดันโลหิตสูงจากสภาวะความเครียด มันก็จะทำให้เกิดอาการปวดตรงบริเวณช่วงคอบ่านะครับแต่ซึ่งจริงๆมันเริ่มจากตัวของบ่าเนาะแล้วก็จะวิ่งขึ้นคอ จากคอเนี่ยวิ่งขึ้นสู่หัวและล้าวมาจนถึงกระบอกตาด้านใดด้านหนึ่งนะครับส่วนการรักษานะครับก็สามารถรักษาได้อืมจริงๆก็หลากหลายวิธีเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลร่างกายนะครับโดยหรือการทำหัตถการโดยหมอแพทย์แผนจีน โดยหัตถการเนี่ยเราก็จะใช้โดยการฝังเข็มนะครับหรือการใช้เรื่องเกี่ยวกับสมุนไพรจีน หรือเกี่ยวกับการครอบแก้วเพื่อปรับให้ตัวของระบบภายในหรือการหมุนเวียนภายในเนี่ยมันสมดุลมากขึ้น หรือการปรับระบบอวัยวะต่างๆ ให้มันคงที่มากขึ้นไอ้ตัวไหนที่ทำงานเยอะเกินไปก็แค่ให้มันน้อยลงซะหรือตัวไหนที่ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเราก็แค่ไปกระตุ้นให้มันทำงานได้อย่างเต็มที่มากขึ้น